เรียน ผู้บริหารคณาจารย์ครูโรงเรียนสาธิต พนักงานมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ทุกท่านนะครับ กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร Somboon Niyom ผู้เข้ารับการสรรหาผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา ก่อนอื่นผมจะขอนำเสนอประวัติและผลงานที่ผ่านมานะครับ ประวัติและผลงานที่ผ่านมา ผมได้รับการศึกษาเป็นนักเรียนทุนนักศึกษาครุทายาทที่มหาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ศึกษาในหลักสูตรคณิตศาสตร์นะครับคบคณิตศาสตร์เกียรตินิยมอันดับสองและเข้ารับการศึกษาต่อในระดับปริญญาโทในหลักสูตรวิทยาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต คณิตศาสตร์ประยุกต์และปริญญาเอกวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตคณิตศาสตร์มหาลัยเชียงใหม่นะครับ ประประสบการณ์ในการทำงานวิจัย ผมได้เดินทางไปทำงานวิจัยที่ญี่ปุ่นนะครับที่นิกาตะ University เกาหลีไต้หวัน และก็มาเลเซียนะครับ ประวัติการทำงานก็ได้เป็นรักษาการหัวหน้าสำนักงานคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ ผู้ช่วยคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา สำหรับวิสัยทัศน์และนโยบายที่ผ่านมาการบริหารงานภายใน สี่ ปีที่ผ่านมา ที่ประสบความสำเร็จในด้านการบริหาร หนึ่ง ก็คือโครงการจัดตั้งคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ สอง โครงการจัดตั้งคณะกรรมการจริยธรรมในสัตว์ สาม ระบบและกลไกการจัดการทรัพย์สินทางปัญญา และ สี่ โครงการจัดตั้งอุทยานวิทยาศาสตร์หรือ Science Park ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งได้รับงบประมาณมา หนึ่ง ล้านบาทนะครับสำหรับด้านการวิจัยนั้น โครงการที่ประสบความสำเร็จก็คือการพัฒนานักวิจัยสู่นักวิจัย Frontier Research โดยใช้กระบวนการ Research Talk นะครับ และโครงการส่งเสริมให้นักวิจัยได้รับทุน P-Talent Mobility ซึ่งอันนี้ได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เป็นแม่ข่าย และ สาม พยายามส่งเสริมให้คณาจารย์ได้รับรางวัลดีเด่น ก็คือโล่รับรางวัลพระราชทาน และงานทางด้านบริการวิชาการ โครงการที่เป็นที่ประทับใจและประสบความสำเร็จก็คือ โครงการสร้างตลาดท่าเรือคลองคาง ซึ่งทำให้มีเศรษฐกิจหมุนเวียนเป็นจำนวนมากนะครับ สอง โครงการแก้ปัญหาความยากจนทำให้ประชาชนในท้องถิ่นมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สาม โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริกรมสมเด็จพระเทพนะครับ สี่ ในเรื่องของการจัดหารายได้ จะสังเกตว่าการหารายได้เข้ามหาลัยใน สี่ ปีที่ผ่านมาสำหรับบริการวิชาการที่มีค่าตอบแทน ยอดเงินรวมทั้งสิ้น สิบสอง ล้านบาท นำเงินรายได้เข้ามหาวิทยาลัยเป็นจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทใน สี่ ปีที่ผ่านมา ส่วนเงินทุนวิจัยภายนอกนะครับ สถาบันวิจัยใน สี่ ปีที่ผ่านมาหาเงินทุนวิจัยภายนอกได้ เจ็ดสิบสาม ล้านบาท คิดเป็นเงินรายได้ที่หักเข้ามหาลัย สองจุดแปด ล้านบาทครับ ซึ่งจะสังเกตว่าใน สี่ ปีที่ผ่านมาสถาบันวิจัยและพัฒนารวมเงินรายได้เข้ามหาวิทยาลัยและหน่วยงานทั้งงานวิจัยและบริการวิชาการจำนวน สี่จุดสอง ล้านบาท อันนี้คือสิ่งที่เป็นผลงานที่ผ่านมาในในอดีตนะครับสำหรับวิสัยทัศน์และนโยบายใน สี่ ปีข้างหน้าที่ผมสมัครเข้ามาเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัย ตามพันธกิจพรบมหาวิทยาลัยราชภัฏนั้นเดิมใช้คำว่าศูนย์วิจัยและบริการวิชาการสำหรับในปี สี่เจ็ด นั้นได้เปลี่ยนสถานะมาเป็นสถาบันวิจัยและพัฒนา มีภารกิจที่ต้องสนับสนุนสร้างองค์ความรู้ให้แก่คณาจารย์และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยให้มีศักยภาพในการพัฒนาประเทศต่อไป วิสัยทัศน์ของผมนะครับก็คือสานพลังและขับเคลื่อนระบบวิจัยและนวัตกรรมเพื่อสนับสนุนมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำเชิงพื้นที่อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแนวทางในการบริหารงานนั้นจะพยายามสานพลังขับเคลื่อนในปีแรกเราทำงานแบบปกติไม่ได้แล้วนะครับยุคนี้เป็นยุค disruption ยุคหักศอกที่จะต้อง take off ผู้บริหารจะต้องสร้างความร่วมมือโดยเฉพาะแหล่งทุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ talent mobility ซึ่งผมจะอธิบายในถัดไปว่าในมติคณะรัฐมนตรีปี ห้าแปด เนี่ยเราสามารถที่จะให้คณาจารย์เนี่ยไปฝังตัวอยู่กับภาคประกอบการได้ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลา หนึ่ง วันในสามในหนึ่งสัปดาห์นะครับหรือ สาม เดือนใน หนึ่ง ปี มหาลัยก็ต้องออกกฎระเบียบที่สามารถให้คณาจารย์ไปฝังตัวอยู่ได้ซึ่งพยายามผลักดันให้อาจารย์ลงพื้นที่ในทุกในปีถัดไปทุกๆพื้นที่นะครับเป็นปีแห่งการแข่งขันและปีที่สามก็จะเป็นปีแห่งการสร้างรายได้และแข่งขันทุกปีเรามีการสร้างรายได้อยู่แล้วและปีสุดท้ายก็จะเป็นการสร้างชื่อรักษาแชมป์โดยใช้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี เศรษฐกิจหมุนเวียน บี ซี จี นะครับตามนโยบายยุทธศาสตร์ของชาตินะครับ นโยบาย ใน สี่ ปีข้างหน้ามีอยู่ด้วยกัน สี่ ข้อนะครับซึ่งสามารถจับต้องได้และวัดได้นะครับหนึ่งก็คือเพิ่มงบประมาณด้านวิจัยและการหารายได้ สอง ปรับการวิจัยเป็นนวัตกรรมทรัพย์สินทางปัญญา สาม ส่งเสริมการทำงานเป็นแบบพันธกิจสัมพันธ์หรือ Engagement University สี่ สนับสนุนและส่งเสริมการสร้างบรรยากาศการวิจัย สำหรับนโยบายข้อที่หนึ่งเรื่องการเพิ่มงบประมาณนั้นกลยุทธ์ที่ใช้ก็คือยกระดับคุณภาพ proposal เพื่อเข้าเป้าแหล่งทุนเพิ่มโอกาสได้รับทุนวิจัยเพิ่มขึ้นนะครับมาตรการก็มีหนึ่งพัฒนาทักษะในด้านการเขียน proposal สอง จัดทุนสนับสนุนการเขียน proposal สาม จัดหา mentor เพื่อการพัฒนาคุณภาพ proposal ซึ่งจะสังเกตว่าในอดีตที่ผ่านมาคณาจารย์ของเราอาจจะไม่กล้าที่จะเขียนขอทุนวิจัยเราจำเป็นจะต้องใช้วิธีการมีคลินิกวิจัยมีระบบการเข้าค่ายที่จะเชิญ mentor ทั้งในและต่างประเทศนะครับให้มาพัฒนาคุณภาพ proposal ให้ได้จำนวน proposal ทั้งหมด หนึ่งร้อย proposal ในระยะเวลา สี่ ปีหรือมากกว่านั้นนะครับแต่ขั้นต่ำต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย proposal ที่มีคุณภาพและได้ทุนนะครับ นโยบายข้อที่สองส่งเสริมการวิจัยเป็นนวัตกรรมและจดทรัพย์สินทางปัญญา กลยุทธ์ที่หนึ่งก็คือใช้ให้หน่วยงาน ยู บี ไอ นะครับเป็นกลไกเชื่อมโยงวิจัยสู่การสร้างนวัตกรรมและผู้ประกอบการ ซึ่งจะสังเกตว่าที่ผ่านมาเนี่ย จำนวนงานวิจัยที่เอาไปใช้ประโยชน์ค่อนข้างมีน้อยเพราะฉะนั้นขอการันตีว่าจำนวนผลงานวิจัยและนวัตกรรมเชิงพาณิชย์จะต้องไม่น้อยกว่าสองผลงานต่อปีและข้อที่สองตัวชี้วัดจำนวนผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่นำไปจดทรัพย์สินทางปัญญานั้นจะต้องไม่น้อยกว่าสองผลงานต่อปีเช่นกัน ส่วนกลยุทธ์ที่สองก็คือส่งเสริมคณาจารย์ทำงานร่วมกับองค์กรภายนอกนะครับ ร้อยละของคณาจารย์ที่ร่วมกับชุมชนโดยใช้กระบวนการ Talent Mobility ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งบุคลากรจะต้องไปทำงานภายนอกอย่างน้อยร้อยละห้าของหน่วยงานนะครับนโยบายที่สามก็คือส่งเสริมการทำงานแบบพันธกิจสัมพันธ์กลยุทธ์ที่ใช้ก็คือหนึ่งสนับสนุนศูนย์วิจัยพืชสมุนไพรที่ท่านอธิการได้คิดไว้ผมก็จะสานต่อนะครับตัวชี้วัดที่ใช้ก็คือหนึ่งจำนวนกลุ่มวิสาหกิจที่เข้าร่วมโครงการมีฐานข้อมูลพืชสมุนไพรจำนวนผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพรจะสังเกตว่า กลุ่มวิสาหกิจจะต้องไม่น้อยกว่าห้ากลุ่มแล้วก็มีฐานข้อมูลในการบันทึกข้อมูลในการสืบค้นและก็มีจำนวนผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพรอย่างน้อยที่ขายได้สามผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็กลยุทธ์ที่สองก็คือการพัฒนา เครือข่ายงานวิจัยกับมหาลัยทั้งในและต่างประเทศกับแหล่งทุนซึ่งผู้อำนวยการสถาบันวิจัยจะต้อง take action มากกว่านี้เรา take off ในการทำงานจะต้องประสานความร่วมมือกับแหล่งทุนไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม ยู ทั้งเจ็ดให้สอดคล้องกับแพลตฟอร์มทั้งสี่แพลตฟอร์มเงินทุนวิจัยที่ผมการันตีว่าสี่ปีข้างหน้าทั้งวิจัยและบริการจะต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทแน่นอนครับเพราะที่ผ่านมาเราทำได้เจ็ดสิบสามล้านบาทนะครับนโยบายที่สี่การสร้างสรรค์ระบบการให้บริการของหน่วยงานจะสังเกตว่าที่ผ่านมาสถาบันวิจัยเนี่ยจะค่อนข้างแออัดแต่ในอนาคตอีกไม่ไกลนี้นะครับเราจะบริการแบบ one stop service มีมาตรการหนึ่งก็คือใช้เทคโนโลยี Cloud Computing แล้วก็เพิ่มทักษะจิตบริการ Service Mind ให้กับบุคลากรสถาบันวิจัยบริการให้อาจารย์อย่างมีความประทับใจและรวดเร็วนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถทำได้และวัดได้ที่ผมเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับ สำหรับกลยุทธ์ที่สองก็คือสร้าง Co-working Space จัดพื้นที่ให้อาจารย์มาพักผ่อนและทำงานอย่างมีความสุขอำนวยความสะดวกไว้บริการจะสังเกตว่าที่ผ่านมาเราเป็นสถานที่คับแคบแต่ต่อไปนี้อาจารย์จะต้องมีความพึงพอใจในการรับบริการและมี Co-working Space นโยบายทั้งสี่ข้อนี้นะครับผมจะเน้นข้อที่หนึ่งมากที่สุดถ้าผมได้รับเงินงบประมาณรายได้มาผมจะทุ่มลงไปไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการพัฒนาข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องการเพิ่มรายได้ให้ถึงเป้าหนึ่งร้อยล้านบาทแน่นอนนะครับซึ่งกลยุทธ์ทั้งหมดนี้ผมใช้ หก จี ก็คือ Good Service Go Beyond Genius Good Service Go and Gain และ Gateway and Globalization to Localization เราต้องทำให้ครบจบที่เราจะต้องพึ่งพาตัวเองได้ เท่านั้นไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นนะครับ และสุดท้ายผมขอน้อมนำพระราชปณิธานในหลวงรัชกาลที่สิบไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมและทรงถือปฏิบัติสืบต่อไปครับผมขอกราบขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและโปรดพิจารณาเลือกผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมบูรณ์นิยมเข้ารับการสรรหาเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมบูรณ์นะครับ ต่อไปจะเป็นคำถามนะครับคำถามแรกจากท่านอธิการบดีนะครับอาจารย์ จะเป็นคำถามที่ เป็นห้าประเด็นนะครับถ้าท่านจดได้จดนะฮะ สำหรับคำถามนะครับ ปัญหาด้านการวิจัยของมหาวิทยาลัยของเรา มีประเด็นสำคัญสำคัญคือ หนึ่ง ทุนในการวิจัยที่ได้จากภายนอกมีน้อย สอง ไม่ค่อยมีนักวิจัยคนใหม่ๆ สาม การร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อจะได้ทุนวิจัยเพิ่มขึ้นมีน้อยมาก สี่ การนำผลการวิจัยไปใช้ต่อยอดเชิงพาณิชย์ไม่ค่อยมี ห้า การทำงานวิจัยแบบเป็น partnership กับหน่วยงานรัฐเพื่อแก้ปัญหาหรือขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดหรือกลุ่มจังหวัดไม่ค่อยมีหรือแทบไม่มีเลย ปัญหาต่างๆเหล่านี้ ท่านจะมีแนวทางในการแก้ปัญหาดังกล่าวให้ชัดเจนเป็นรูปธรรมในแต่ละประเด็นทั้งห้าประเด็นอย่างไรบ้าง ควรทวนคำถามไหมครับ เชิญเลยครับ
ครับขอบคุณท่านอธิการบดีสำหรับคำถามนะครับ ทุนวิจัยมีน้อยนะครับซึ่งสิ่งที่ผมได้กล่าวไปเมื่อข้างต้นก็คือว่าผู้อำนวยการสถาบันวิจัยจะทำงานแบบเดิมไม่ได้เราจะต้อง take off เพราะมันเป็นยุค disruption ผมจะต้องสร้างความร่วมมือกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม ยู หรือหน่วยงานภาครัฐเอกชนหรือจังหวัดก็ตามนะครับซึ่งกระบวนการที่สามารถทำได้ก็คือมหาลัยจะต้องไฟเขียวในเรื่องของการเปิดโอกาสให้คณาจารย์เนี่ย ไปทำงานกับผู้ประกอบการหรือในส่วนราชการนะครับที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นในมติครม.ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย กำหนดให้อาจารย์เนี่ยเคลื่อนตัวคือ Talent Mobility เข้าไปสู่ผู้ประกอบการหรือหน่วยงานอื่นๆได้เพราะฉะนั้นมหาลัยต้องออกกฎระเบียบรองรับสิ่งเหล่านี้ให้อาจารย์ขับเคลื่อนเพราะอนาคตเนี่ย เรามีชั่วโมงสอนน้อยก็จริงเราจะต้องมาขับเคลื่อนในส่วนอื่นเพื่อให้เศรษฐกิจมันเกิดขึ้นโดยใช้องค์ความรู้วิจัยและนวัตกรรม สำหรับงานต่อยอดเชิงพาณิชย์มีน้อยเรามีหน่วยงานที่เรียกว่า ยู บี ไอ แล้วก็สายปาร์คอยู่ในมหาวิทยาลัยเราจำเป็นที่จะต้อง ขับเคลื่อนโดยการ training อาจารย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cross training short course หรือแม้แต่ส่งอาจารย์ไปเรียนศึกษา short course โดยให้ทุนวิจัยทั้งในและต่างประเทศนะครับเพื่อเอาองค์ความรู้เหล่านั้นมาพัฒนาให้เกิดขึ้นทั้งภาคเอกชนแล้วก็พยายามส่งเสริมในเรื่องของการจดสิทธิบัตรลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาและสิ่งที่มหาลัยจะต้องดำเนินการเร่งด่วนก็คือเรื่องการออกกฎหมายลูกว่าอาจารย์คนนี้ทำงานวิจัยแล้วได้นวัตกรรมได้ผลประโยชน์เท่าไหร่มหาวิทยาลัยได้เท่าไหร่ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เร่งด่วนที่จำเป็นจะต้องดำเนินการในเรื่องของ partnership นะครับซึ่งมหาลัยโดยเฉพาะผู้อำนวยการสถาบันวิจัยต้อง take action ไปเชื่อมโยงกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองจังหวัดหรือจังหวัดอื่นๆที่มีความเชื่อมโยงกันหรือแม้แต่การเชิญผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามาบรรยายหรือใช้ลักษณะของของความสัมพันธ์สัมพันธ์ทั้งส่วนตัวทั้งเรื่องของงานที่เชิญเขามาบรรยายให้กับคณาจารย์ได้รับทุนหรือรับงบประมาณเพิ่มขึ้นซึ่งจะสังเกตว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างที่จะปฏิสัมพันธ์น้อยกับองค์กรอื่นๆแต่ต่อไปนี้เราอยู่แบบเดิมไม่ได้เป็นยุค New Normal ที่เราจะต้องเชงตัวเองทำงานแบบเชิงรุกแบบ Take off นะครับสิ่งทั้งหมดนี้ผมคิดว่าในกลยุทธ์หรือนโยบายที่ผมพูดไว้ข้างต้นสามารถที่จะวัดและประเมินได้และสามารถจับต้องได้ทำได้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับก็เป็นการตอบคำถามแรกจากของท่านอธิการบดีนะครับมีอาจารย์ท่านใดที่อยากจะถามไหมครับส่งคำถามเข้ามาได้นะครับ มีไหมครับถ้าไม่มีก็ผมขออนุญาตใช้คำถามของท่านคณบดีคณะวิทยาการจัดการเลยนะครับ นะจะได้เป็น คนละคำสองคำถามเหมือนกันนะครับ สำหรับคำถามจาก ใช้คำว่าทางบ้านนะ คำถามจากทางบ้านนะครับจากท่านคณบดีคณะวิทยาการจัดการนะฮะดรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรวิทย์พัฒนาอิทธิกุลนะครับถามว่า ท่านจะมีวิธีการส่งเสริมให้อาจารย์และบุคลากรที่ไม่ถนัด หรือไม่สนใจการทำวิจัย ให้หันมาทำวิจัยได้อย่างไรบ้างครับ
ครับขอบคุณสำหรับคำถามท่านคณบดีครับ ผม มีความตั้งใจที่จะพัฒนานักวิจัยจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมันสั่งสอนอะไรผมหลายเรื่องว่าเราจะอยู่เดิมๆไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าอาจารย์ใหม่ๆหรืออาจารย์รุ่นเก่าก็ดีเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีพี่เลี้ยงครับการที่จะเดินไปข้างหน้าเราต้องดูว่าลูกพี่เราเก่งไหมถ้าลูกพี่เราเก่งเราเชิญ อ่า visiting professor มานะครับแล้วก็พัฒนาเป็น value chain อาจารย์จะพัฒนางานไปทางไหน แล้วจับมือกับผู้ประกอบการโดยใช้ระบบและกลไก talent mobility เข้ามาให้สอดรับ มันก็จะทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียน มหาลัยแทนที่จะสอนหนังสืออย่างเดียว เราก็ไปบริการชุมชนเอาองค์ความรู้ที่มีเนี่ยเกิดนวัตกรรมใหม่ มันก็จะเป็นเศรษฐกิจที่ทำให้ขับเคลื่อน เราก็จะเป็นมหาวิทยาลัยชุมชนอย่างแท้จริง ผมให้คำมั่นสัญญาครับว่าระบบ mentoring มีความสำคัญมาก ไม่มีใครสามารถเดินได้คนเดียวต่อไปนี้จำเป็นจะต้องมีพี่เลี้ยง ผมก็จะสร้างค่ายนักวิจัย แล้วก็มีการ training อยู่ตลอดเวลา ผมจะไม่ทิ้งอาจารย์ไว้ข้างหลังทุกๆคนนะครับ ผมให้คำมั่นสัญญาครับ ขอบคุณครับ